สวัสดีค่ะ นาจากร้านนาราพระเครื่อง หรือร้านนาราของสะสมนะคะ วันนี้นาจะมารีวิวผ้ายันต์พระคลัง หรือผ้ายันต์พระคลังมหาสมบัตินะคะ ทางร้านมีให้บูชาอยู่สองสี ก่อนที่จะมาชมรายละเอียดผ้ายันต์ขออนุญาตแนะนำร้านนาราก่อนนะคะ ร้านนาราไม่มีหน้าร้านนะคะ ขายออนไลน์อย่างเดียว ปี หกสี่ นี้ขายออนไลน์มาขึ้นปีที่ห้าแล้ว จดทะเบียนการค้ากระทรวงพาณิชย์นะคะ แล้วก็วิธีการสั่งซื้อคือโอนเงินเข้ามาทางร้านจะส่งให้ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ทำเป็นอาชีพค่ะ ขายมาห้าปีแล้ว วันนี้เรามาชมรายละเอียดผ้ายันต์พระคลังกันนะคะ อย่างที่ทราบการบูชาพระคลังก็คือเรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภนะคะ บูชาแล้วเนี่ยจะเพิ่มพูนทรัพย์ยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็เวลาเวลาบูชาพระคลังนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเจ้าของธุรกิจการค้าหรือร้านค้าเนี่ย หรือค้าขายเนี่ยจะนิยมบูชาท่านพระคลังค่ะ ท่านพระคลังนะคะที่ทางร้านมีให้บูชาที่วันนี้จะมารีวิวเป็นผ้ายันต์มีอยู่สองสีนะคะ ขนาด สิบสอง นิ้วคูณ สิบสอง นิ้ว เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีสีขาวและสีแดงค่ะ อันนี้นะคะไม่ใช่ผ้ายันต์พระคลังธรรมดา พระคลังนี้ปลุกเสกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ปลุกเสกเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นฤกษ์มหามงคลเสาห้า เป็นฤกษ์พรหมประสิทธิ์สามดาวนะคะ แล้วก็พุทธาภิเษกโดยหลวงปู่ทวนวัดประคองมาธรรมเท่า เป็นทายาทสายตรงของหลวงปู่สำราญ และหลวงปู่สุขวัดประคองมาธรรมเท่า ณ วัดประคองมาธรรมเท่า จังหวัดชัยนาทค่ะ ความพิเศษของผ้ายันต์นะคะ ที่ให้ให้ชมนะคะด้านหน้าของผ้ายันต์ท่านพระคลังจะยืนอย่างงามสง่านะคะ ท่านไม่ได้มาธรรมดานะคะ เปิดซุ้มปราสาทคลังปราสาท นี่คือซุ้มปราสาทนะคะ เปิดซุ้มปราสาทคลังมหาสมบัติ ด้านในของมหาสมบัติจะมีแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินมากมายเลย นี่มีนี่ก้อนเงินก้อนทองนะคะ ในผ้ายันต์จะมีรายละเอียดอย่างชัดเจนเลย ยันเนี่ยมีเยอะมาก เป็นผ้ายันที่มียันเยอะมาก ดูยันนะคะ อักขระยันเยอะมาก มีแทบทุกจุด ซึ่งจัดว่าเป็นผ้ายันที่ครบเครื่องมาก บูชาผ้ายันผืนนึงเนี่ยนะ ครอบจักรวาลเลย ยันทั้งหมดนะคะ จะมียันศักดิ์สิทธิ์และพระคาถาต่างๆ ถึง ยี่สิบหก ชนิด จะมีอะไรบ้าง ต้องชมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นาราหก ดอท คอม จะอธิบายไว้อย่างชัดเจนแล้วว่ามีประกอบไปด้วยยันอะไรบ้าง ยี่สิบหก ชนิดนะคะ นี่เราชมเลย แล้วก็ ดูด้านกรอบนะคะ ด้านกรอบผ้ายันต์นะคะ จะมีคาถาพระศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่สามพระคาถานะคะ เป็นคาถาบูชาพระคลัง คาถาโภคทรัพย์ คาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ แล้วก็ในนี้จะมียานบารมีสามสิบทัศยานมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ ยันก่อเพชร โอ้มากมายเลยนะคะ ร้านนารานะคะ ให้บูชาแล้วก็จะมีเคล็ดลับนะคะ การบูชาพระคลังไปให้ด้วย บูชากระทางร้านเนี่ยก็มีพระคาถาแล้วก็วิธีการบูชาไปให้นะคะ ร้านนาราให้บูชาพระแท้พร้อมบัตรรับประกันพระแท้หน้าตาบัตรประกันพระแท้เป็นแบบนี้นะคะ ไม่แท้คืนเงินเต็มจำนวน เราขายมา ห้า ปีแล้วค่ะทำเป็นอาชีพนะคะ สามารถกดติดตามนะคะ YouTube นาราได้ที่ช่อง YouTube นะคะ นาราพระเครื่อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อให้ทราบก่อนใครว่ามีรีวิวคลิปใหม่มาค่ะ วันนี้นะไปก่อนนะคะอ้อราคา ราคาเนี่ยร้านนาราเปิดราคาพระแท้ทุกองค์นะคะ สามารถเยี่ยมชมราคาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นาราหก ดอท คอม ค่ะนะไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ